อันนี้คือตำนานของน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีนะครับ เอ่อถ้าอ่านทันก็อ่านนะครับแต่ผมคงไม่อ่านแล้วล่ะ นี่ฮะถึงแล้วครับนี่น้ำพุเจ็ดสีนะครับ โอ้นี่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  นี่น้ำพุเจ็ดสีนะครับเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกบัวตองนะครับนะฮะดูนะครับ อ่าดูนะครับมันมีกี่สีครับเนี่ย ตักไปกินไง โอ้น้ำใสมากเลยนะครับเนี่ย นี่คือจุดกำเนิดของแม่น้ำนะครับนี่ครับ พอมันไหลออกจากตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ไปเป็นน้ำตก แล้วก็ลงไปเป็นแม่น้ำนะฮะ นี่นี่คือตาน้ำเลยนะครับ นี่ครับ ครับดูดูเอานะฮะนี่คือ อะไรนะ
เอาหมีมาอยู่ข้างหมู
จุดกำเนิด เล็กๆใช่ไหมครับ
หมูอยู่ข้างหมีเอาหางหมีมาแย่หมูหมูเอาหมูหมูมาแย่หาง
แม่น้ำใหญ่ๆทั่วโลกนะครับก็จะ กำเนิดขึ้น จากนี่ฮะตาน้ำเล็กๆอย่างนี้แหละครับ นี่คือความอัศจรรย์ของพระเจ้านะครับ ที่ เอาโอ้โหบังหมดเลย มาถึงแล้วครับนี่ทุกคนนะครับน้องๆดีซี รู้สึกจะ ชื่นชมมากครับ <laughs>